คนวันพุธกลางคืนค่ะ ในเจ็ดวันข้างหน้าของคุณจะเจอเจอเรื่องไหนนะคะ หยิบไพ่สามใบค่ะ ใบแรกค่ะ เดทค่ะ ใบที่สองค่ะ สี่ถ้วยค่ะ ใบที่สามค่ะ สองถ้วยค่ะ คนวันพุธกลางคืนนะคะไพ่ออกมาก็ไม่ได้แย่นะคะในเจ็ดวันข้างหน้าของคุณนั้น คุณจะมีเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางนะคะอาจจะเป็นการเดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะคะหรืออาจจะเรื่องของการ ทำงานหรือการเรียนที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณคาดหวังนะคะในเรื่องของการเดินทางที่อาจจะสุขสบายหรือคุณอาจจะคาดหวังว่าการงานของคุณนั้น จะต้องเป็น แบบที่คุณต้องการนะคะหรือสิ่งที่คุณเรียนรู้ว่าคุณอยากได้อะไรก็ตามที่ ทำให้คุณเนี่ย ประสบความสำเร็จ อย่างสวยงามคุณอาจจะได้มันมาแต่มันไม่ได้ถูกใจคุณทั้งหมด ไพ่สองถ้วยของคุณเนี่ย หมายความว่าในเจ็ดวันข้างหน้าของคุณนั้นแม้ว่าคุณจะไม่ได้ ตามที่คุณคาดหวังนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อการ เรียนรู้นะคะในด้านของเทคโนโลยีนะคะหรือการเดินทางก็แล้วแต่นะคะ แต่ คุณนั้น จะสมหวังใน สิ่งที่ได้มานะคะ แม้ว่ามันจะไม่ได้ถูกใจคุณนะคะในที่นี้ก็คือว่า ถึงแม้ว่าคุณจะได้มานะคะ อ่าอย่างการงานเนี่ย คุณอาจจะคาดหวังว่างานเนี้ย ที่คุณอยากได้เนี่ยเป็นงานที่ คุณอยากทำมากๆนะคะ แล้วอาจจะสร้าง บันแรงบันดาลใจหรือผลกำไรให้คุณอย่างอย่างมากถ้าเกิดคุณได้งานนี้มาแต่คุณอาจจะไม่ได้มานะคะได้เป็นอีกงานหนึ่งซึ่งใน ถึงแม้ว่าคุณจะได้มาอีกงานหนึ่งนะคะที่ไม่ได้ตรงใจคุณเลย แต่คุณสามารถทำมันประสบความสำเร็จและส่งผลดีต่อตัวคุณด้วยนะคะทำให้คุณเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการทำงานขึ้นมานะคะมีรายได้เข้ามานะคะ อย่างดีค่ะ ก็ขอให้คนที่เกิดวันพุธกลางคืนทุกคนโชคดีค่ะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ